สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมพอวัฒนานะครับมื้อนี้บรรยากาศแรงๆนะครับ
ครับ ครับ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่
คือฟ้าคือฝนคือฝนสิตกนี่เนาะ
<laughs> ครับ
ครับมื้อนี้ก็คือได้มีโอกาสนะครับ เขามาให้มันสำปะหลังพาพี่น้องมาอัปเดตในส่วนของการที่เฮาฉีด4Treeไปแล้ว1ครั้งนะครับ แล้วที่นี่เฮาเตรียมโตฉีดในครั้งที่2นะครับในมันอายุประมาณ
3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ ผมเป็นครั้งที่2อันนี้ก็คือเฮาฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็คือผ้ามาเบิ่งเนาะว่ามันสิมีลักษณะจังได นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับใบใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นพันธุ์
ก้านแดง
ก้านแดงนะครับ
ครับ
เป็นพันธุ์มันก้านแดง พื้นที่ตรงนี้ประมาณจักไร่ครับ
ประมาณตัวนี้ก็อยู่ประมาณที่20ไร่ครับ
20 ไร่นะครับ 20 ไร่พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์
ครับ 20 ไร่ ก้านแดง
ก้านแดงนะครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับ แล้วก็คือเขาใส่4Treeไปเลยเนาะ
ครับ
นะครับใช้4Treeไปแล้ว1ครั้งนะครับเตรียมตัวฉีด4Treeอีกเทื่อที่2นะครับก็เลย
ระเบิดหัว
ได้ พาพี่น้องเขามาเบิ้งนะครับ ผมให้มันสำปะหลังก่อนที่เขาจะฉีด4Treeนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับ วันนี้มาตะลุยกับคุณพ่อวัฒนานะครับ มาตะลุยสวนนะครับตะลุยไฮนะครับในมือนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ตะกี้เป็นป่าบุกเบิกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับเป็นป่าบุกเบิกมานี่ประมาณ3 ปีแล้วครับ
3 ปี เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นป่าทึบ
ครับแต่ก่อนเป็นป่าทึบนะครับ
นะครับผม เป็นป่าทึบเลยนะครับ ผมก็คือบ่ได้มี นะครับบ่ได้แปลนปานนี้นะครับบอกซื่อๆก็คือบ่ได้แปลนปานนี้นะครับ
ครับ
มันสำปะหลังของเฮานี่อยู่ที่ประมาณ3 เดือนนะครับพี่น้อง3 เดือนนะครับเป็นพันธุ์นะครับ ผมพันธุ์อีแดงรถง้อนะครับ เป็นพันธุ์ที่พี่น้องสอบถามกันเขามาหลายนะครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการพันธุ์มันปีนี้ก็นะครับสั่งจองกันเข้ามาได้ครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับคุณพ่อครับ
20 ไร่
เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ20 ไร่ครับ
20 ไร่นะครับนี่ครับ
พื้นที่20 ไร่นะครับ
ครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับนี่ครับลำต้นครับ นี่ครับ โอ้งามครับนี่ครับเริ่ม ดินเริ่ม มีหัวมีแตกแล้วครับนี่นะครับนี่เริ่มใส่สูตรระเบิดหัวได้แล้วนะครับนี่ นะครับปีนี้จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับปีนี้จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าเฮาสิใส่4Treeนะครับเฮาสิใส่4Treeใส่สูตรระเบิดหัวนะครับ พี่น้องมาเบิ่งกันว่า ปีนี้สิได้ผลผลิตดีส่ำใดนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ไฮมันสำปะหลังของเฮาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ นี่ครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์4Treeครับพี่น้องนี่นะครับผู้ใดสนจิตสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้ นะครับที่อยากให้มันสำปะหลังงามซ้ำนี่หรือว่าใบงามซ้ำนี่ครับพี่น้องนี่ นะครับใบจากๆเลยนี่นี่ นะครับพี่น้องเคยนับบ่ครับว่ามันสำปะหลังนี่ใบหนึ่งมีจักกีบนะครับ ใบหนึ่งนี่มี7กีบนะครับพี่น้องนะครับเกิดคือพันธุ์ของ อีแดงรถงอนะครับพี่น้องครับนี่นะครับผม อาดดีโทนะครับบักงามเลยนะครับผม นะครับบักงามเลยคุณนะเดี๋ยวเอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันพูดทั่วให้ครับ ก็คือเขาได้ใส่โฟที่ไปแล้วเนาะรอบแรกเนาะ
ครับใส่โฟที่ไปแล้วรอบแรกนะครับ
นะครับ ใส่โฟที่ไปแล้วรอบที่หนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่แหละครับพี่น้องครับ นะครับคือฝนสิตกนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเข้ามาให้มาอัปเดตมันสำปะหลังให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับในช่วงของ บรรยากาศตอนแรงๆนะครับบรรยากาศตอนแรงๆนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ ใส่ฟูที่ได้พี่น้องเด้อนะครับผม1ซองกับราคาอยู่ที่600 บาทนะครับ1ซอง600 บาทนะครับบรรยากาศอยู่ไฮเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ นี่ครับ1 ซองครับ600
นะครับ
บาทนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อ3ซองก็ ถ้าซื้อ3ซองก็
1,500 บาท
1,500 บาทถ้าซื้อ1กล่องก็ 4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ
ครับ
เก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ แต่ว่าผู้ใดสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์โฟที่นะครับ เฮาก็ มีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายแล้วก็นี่1ช้อนนะครับนี่ครับเดี๋ยว1ช้อนนะครับ
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร แล้วก็ซองหนึ่งนี่ครับใส่น้ำ800 ลิตรนะครับฉีดพ่นได้20 ไร่นะครับต่อ1ซองนะครับ
หนึ่งซอง
นะครับประหยัดนะครับ
ของแท้ป่ะครับพี่น้องถาม
ของแท้ครับเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
<laughs> ครับ
ของโฟที่นะครับ
โฟทีของแท้แน่นอน 100% ครับ
ครับ 100% นะครับ
ครับ
แล้วก็ แต่ก่อนเขาก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับผมก็เลย
ปุ๋ยกับแพง
หันมาใส่โฟที่นะครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาใส่ปุ๋ยเคมีถ้าเพิ่นขยับไปจากโซละ1,500ไปโซละ2,000นี่ก็ยังสิใส่บ่ครับ
ก็เฮาก็บ่ใส่ครับ <laughs> เพราะว่า
<laughs>
อันนี้ซองเดียวได้20 ไร่นะครับนี่ซองเดียวนี่
เออ ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะไปตาม
ครับ
กาลเวลานะครับพี่น้องี
น่ครับ1ซองได้20 ไร่นะครับซองนี่ก็600 บาทนะครับ ซองนี่ก็600 บาท
ครับ
ถ้า3ซองก็ 1,500 บาท ถ้า 1,500 บาทนี่ก็เทียบเท่ากับฉีด3ครั้งก็ได้ มันสำปะหลังได้20 ไร่ครับหรือว่าเขาฉีดอ้อยก็ดีนะครับฉีดเขาก็ดีนะครับหรือพืชผักต่างๆนะครับได้เบิดเพราะว่าเพิ่นเป็นชีวภาพนะครับ
ฉีดอ้อยก็ได้ฉีดข้าวก็ดี
นี่เพิ่นเป็นชีวภาพนะครับมันยิ่งก็ฉีดได้ผู้ชายก็ฉีดได้นะครับ
ก็คือบ่มีพิษมีภัย
บ่มีพิษมีภัยนะครับฉีดสบายๆนะครับแล้วก็ฉีดระยะตอนเช้าๆนะครับตอนตี 5ฮอด3 โมงเช้าฮอด4 โมงเช้านะครับ แถวๆระยะนี้กลางวันก็บ่แนะนำนะครับ
ครับ
ตอนแรกก็คือว่าก็ประมาณ4 โมงแลงฮอด6 โมงแลงนะครับ
ครับโอ้
นี่ครับ คือเวลาพืชเพิ่นกินอาหารนะครับที่บอกไว้นี่คือพืชเพิ่นกินอาหาร หลายคนก็ถามว่าเอ้าคนฉีดบ่แล้วดิเอาฉีดบ่แล้วก็ยกยอดไปมือใหม่นะครับเฮาก็มาฉีดอีกนะครับถ้าเฮาขยันฉีดนะครับ ระยะการฉีดนี่คือ15วันต่อครั้ง15วันต่อครั้งนะครับ นี่ครับเฮาฉีดหลังจากที่เฮาปลูกมันสำปะหลังได้15วันเนาะ
ครับ
เฮาก็ฉีดครั้งหนึงนี่ครับ นี่เฮาก็เพิ่งเขามาเบิ่งอีกนี่ครับนี่ครับว่าจะมาฉีดครั้งที่2ครับนี่
โอ้นี่ยังงามบ่พออีก
ครับนี่ยังงามบ่พอนะครับ
โอ้ยังงามบ่พอครับ
เฮาต้องฉีดอีกนะครับแล้วก็ฉีดง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวภาพนะครับแล้วก็ฉีดตอนเช้าๆนะครับแล้วก็ฉีด2คู่นะครับ
โอ้ เออ อืม
2คู่ต่อครั้งหนึ่งนะครับ2คู่ต่อครั้งหนึ่งเฮาฉีดแกงไปแกงมาแกงมาแกงไปแกงมาแกงไปเร็วครับ
โอ้ โอ้
พายหนึ่งก็จะได้ นี่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับน้ำ20 ลิตรนี่จะใส่ได้1ไร่นะครับนี่
อืม
ต่อ1พายนะครับอันนี้คือฉีดโฟที่นะครับ
อืม ใส่4Tree เนาะ
ประหยัดนะครับ
โอ้
บางคนก็จะจี้ต้นนั้นต้นนี้จี้ต้นนั้นต้นนี้บ่ได้นะครับยันบ่งามบ่ได้นะครับ
ย่านบ่งาม บ่ได้เพราะว่าปุ๋ยมันแห้ง
เพราะปุ๋ยมันแห้งนะครับบางคนก็ว่าขอยจะใส่จัก2ช้อน
เออ
2ช้อนก็บ่ได้นะครับ เพราะถ้า2 ช้อนนี่ก็คือใบมันจะด่างครับ
อืม อืม
นี่ใบมันจะด่างเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใส่1ช้อนนะครับนี่1ช้อนนี่ครับ
หนึ่งซ้อนน้อยๆนี่เนาะนี่ครับนี่
นี่ 1 ช้อนหน่อยๆนะครับ
นี่ครับนี่
ถ้าเราไปใส่2ช้อนนี่มันจะแห้งแต่ถ้าเราระเบิดหัว เราถึงจะใส่2ช้อนได้นะครับ
โอ
เพราะว่านั่นคือมันสำปะหลังกาย3เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ
้ อืม
ถ้ามันสำปะหลังกาย3เดือนขึ้นไปแล้วเราถึงใส่2ช้อนได้นะครับ
อื
นี่แต่ว่าระยะน้อยๆเราต้องใส่1ช้อนนะครับ
ม
นี่1 ช้อนนะครับ
ก็คือระยะน้อยๆหมายถึงว่ามันสำปะหลังที่ปลูกมาได้ประมาณจักเดือนครับ เริ่มต้นจาก15วันแม่นจังซี่แม่นบ่
ครับพอเราปลูกมันสำปะหลังได้15มื้อนะครับพอเราปลูกมัน
หรือว่าเริ่มมียอดเริ่มมีอิหยังที่มันสามารถที่จะได้รับสารอาหารจากทางใบได้แล้วเราก็สามารถสิได้เลยแม่นบ่
ครับ
หรือต้องรอให้15มื้อจั่งสิสามารถสิได้
พอเราปลูกมันสำปะหลังได้15มื้อเราก็เริ่ม พ่นโฟที่ได้เลยนะครับ
ก็เป็นการให้สารอาหารทางใบเนาะ
ครับสมมุติว่ามันแห้งมันแล้งนะครับเราไปฉีดโฟที่นี่ก็ดีนะครับเพราะว่าเพิ่นจะกินอาหารทางใบนะครับ
โอ้
มันสำปะหลังจะบ่ตายนะครับ
โอ
ส่วนให้ญ่จะฝนบ่ตกแม่นบ่เฮาปลูกไว้นะฝนบ่ตกพอฝนบ่ตกปั๊บนี่มันก็จะ แห้งเหี่ยวลงแม่นบ่แต่เฮาฉีดโฟที่แล้วเพิ่นจะซื่นขึ้นนะครับเพราะว่าเพิ่นจะกินอาหารทางใบ
อื ม อืม แล้วพี่น้องถามต่อว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ระยะเวลา2-3เดือนเพื่อเร่งให้มันเป็นหยังครับ
เพื่อเฮาเร่งให้มันหนีหญ้านะครับเพราะว่า
โอ้
เฮาต้องฉีด2ครั้ง3ครั้งคือ15วันครั้ง15วันครั้งเพื่อให้หนีหญ้านะครับถ้าร่องมันกบกันแล้วนะครับ
โอ้ โอ้นี่ก็คือใบชนกันแล้ว
ถ้า ครับถ้าใบชนกันแล้วหญ้าก็จะบ่เกิดนะครับ
โอ้ มันก็สามารถคุมได้คือยางพารานี่เนาะเวลาที่ใบมันพุ่มมาแล้วหญ้าข้างล่างก็สิบ่มี
ครับ ครับถ้าเฮา
ก็ลักษณะเดียวกัน
15วันฉีด15วันฉีด
อืม
มันก็จะคุ้มหญ้าได้นะครับโดยที่เฮาบ่ต้องกำจัดวัชพืชเลยครับนี่โดย้เฮาบ่ต้องกำจัดวัชพืชนะครับเพราะว่ามันโตเร็วนะครับนี่
โอ อืม
แต่เบิ่งแค่นี่มันอยู่ที่ประมาณ2เดือนนี่ครับ
โอ
2เดือน้กว่าๆนี่บางทีนี่
นี่ครับนี่
นี่ครับ
พี่น้องสอบถามว่าข่อยก็ปลูกคือกันว่าซั่นปลูกคือกันคือบ่งามว่าซั่นนะครับคันพี่น้องว่า มันเจ้าของมันสำปะหลังเจ้าของบ่งามแล้วเฮาสิแนะนำเป็นแบบใดครับ
โอ้ถ้ามัน
ปลูกไปแล้วมันบ่งาม
ปลูกไปแล้วมันบ่งามนี่ก็คือต้อง ใส่โฟทีนะครับ ใส่โฟทีแต่ว่าถ้าพี่น้อง ยังบ่ทันใส่โฟทีนี่ก็โทรมาปรึกษาก่อนนะครับ
ว่าข่อยใส่จักไรข่อยอยากปลูกจักข่อยปลูกจักไรเนาะ
ครับ
ข่อยต้องใส่จักซองนะครับและก็คำนวณให้ว่า
ครับครับก็คือ
ต้องใส่จังใดวิธีการใส่จังใดฉีดยามใดจังซี่นะ
ครับ ต้องโทรมาถามก่อนนะครับต้องโทรมาถามก่อนว่าของข่อยคือบ่งามคือของหมู่เขาเจ้าคือมีแต่โฆษณาตัวงามแท้นี่นะครับ
ข่อยปลูกคือกันของข่อยคือ
มันคือบ่งามนี่เฮาก็ต้องสอบถามกันหลังไมค์นะครับว่า ท่านเป็นจังไดจังไดจังไดนี่ครับต้องไล่เลี่ยงมาใหม่ก่อนหรือว่าท่านจะ ฉีดแบบว่าอันมัน3 เดือนแล้วยังฉีดจังซี่มีแต่หญ้านะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงแต่น้อยนะครับเฮาต้องเลี้ยงแต่น้อยนะครับ
ครับ ก็คือ แม่นครับก็คือลำดับขั้นตอนของการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนวิธีการปลูกอยู่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
และก็มีขั้นตอนของการนับตั้งแต่เริ่มการเตรียมดินนะครับการแช่ท่อนพันธุ์นะครับพี่น้องผู้ลางคนสอบถามมาว่าข่อยก็ปลูกมันคือกันนะครับเป็นหยังมันข่อยคือบ่งามคือของเจ้านะครับวิธีการขั้นตอนนะครับพี่น้องคันอยากให้มันงามคือของGP Channel หรือว่าของคุณพ่อวัฒนาเนี่ยก็คือไปเบิ่งลำดับขั้นตอนของการปลูกการเตรียมดินนะครับและก็การบำรุงรักษา นะครับลำต้นและก็ใบนะครับและก็การระเบิดหัวนะครับมันสำปะหลังตั้งแต่การคุ้มหญ้านะครับพี่น้องไปสามารถ เบิ่งย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับ GP Channel ของเฮาก็จะมีนะครับบ่แม่นว่าปลูกคือกันนะครับมันคือกันนะครับเป็นหยังของข่อยคือบ่งามของเจ้าคืองามนะครับพี่น้องต้องไปเบิ่งในตรงนั้นว่าเฮาใส่อีหยังแน่นะครับผู้ลางคนครับมีดินนะครับมีดินนะครับมีดินหัวให้ไปหน้ายกล่องปลูกคือกันแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดตามกระบวนการบ่ได้เฮ็ดตามวิธีขั้นตอน การที่มันสำปะหลัง